ก็ผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานของศาสตราจารย์วิโชค มุกดามณีนะครับ เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์จิตรกรรมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ คุณพ่อของผมเอง ผลงานชื่อวิถีชีวิตวิถีธรรมครับ ทำมาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ครับ จริงๆแล้วลวดลายที่คุณพ่อใช้เนี่ยนะครับ เป็นลวดลายของการวนเป็นก้นหอยของทักษิณาวัตร ก็เหมือนกับเรื่องของชีวิตกับเรื่องของความตายนะครับ แล้วก็จะหมุนวนสลับกันในมุมของทายาทเราก็อยากให้งานของคนสำคัญของเราเนาะอยู่ต่อในความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย ในฐานะทายาทนะครับ เรามองว่าภาพของคุณพ่อกำลังจะเข้าไปอยู่ในในบริบทใหม่ ถามว่าเปลี่ยนไหมสำหรับเราไม่ได้เปลี่ยน แต่ในมุมมองของคุณพ่อเองก็อาจจะมีมุมมองอีกแบบหนึ่งถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ ผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่โครงการนี้ ชวนทายาทหลายๆคนให้นำผลงานของศิลปินที่ล่วงลับไปแล้ว เพราะว่า โลกในอนาคตถ้าเราไม่มีโอกาสได้นำงานของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเข้ามาอยู่ในโลก เอ็น เอฟ ที งานเขาคงไม่ก็จะไม่มีชีวิต อันนี้คงเป็นชีวิตใหม่ของงานศิลปะ ก็ก็มีความภูมิใจแล้วก็ยินดีครับ